สวัสดีครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องไทยสีเกดชาแนล กับบรรยากาศพี่น้อง ฝนกะลงเม็ดโปรยปลายครับ ณ ขณะนี้เนาะ สวัสดีไปยังแฟนคลับ เอฟ ซี นะครับเด้อ สู่คู่สู่คน บ่ว่าจะเป็นแฟนคลับ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง แฟนคลับ เอฟ ซี หลาน้อยอุ๋งอิ๋ง สู่คู่สู่คน ณ สถานการณ์ตอนนี้ครับ ส่งกำลังใจเนาะไปให้ทหารไทยที่อยู่แนวหน้า และปวงประชาที่อยู่แนวหลัง ที่เพิ่นได้อพยพจากบ้าน บ้านซองห้องหอ มาอยู่ศูนย์อพยพ หลายผู้หลายคนครับ อพยพเรือนแสน ความเดือดร้อนมาเยือนครับ จากการผิดใจกันของคนบ่จักคน แต่เฮ็ดให้ประชาชนเดือดร้อนกันเป็นเรือนแสน ถือว่าเป็นสถานการณ์ที่บ่ได้เกิดขึ้นมาโดนหลายฟ้าหลายปีเนาะพี่น้อง สถานการณ์ไทยกับกัมพูชานี่นะ รบกัน ก็เป็นกำลังใจให้ครับ พาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศ ณ ตอนนี้ครับพี่น้อง ฝุ่นก็มืดมาอีกแล้ว กำลังโปรยปลายลงมาอีกแล้วครับพี่น้อง พามาเบิ่งบรรยากาศความเป็นธรรมชาติ จักสิหาหยังให้พี่น้องป้องปายได้เบิ่งได้แยง ไปทางใดก็บ่ได้เนาะพี่น้อง มื้อนี้ครับ สาวน้อยเพชรบ้านแพงหรือหลาน้อยอุ๋งอิ๋งได้เดินทางเข้ากรุงเทพฯ ทีมงานนักแสดงคายอ้อ ถูกเอิ้นโตด่วนไปยังกรุงเทพฯเนาะครับเนาะ ไปพบปะแฟนคลับ เอฟ ซี ทั้งกำกรุงเทพมหานคร ก็เอาใจซอยครับ การเดินทางไปการเดินทางมาอยู่ในช่วงภาวะของสงคราม เกิดว่าเป็นสงครามครับ บ่แม่นการขัดแย้งธรรมดาเด้อครับ เพราะใช้อาวุธหนัก ก็เป็นสภาวะสงครามตามแนวชายแดน ระหว่างสองประเทศเนาะพี่น้อง เป็นกำลังใจให้พี่น้องเฮาเจ้าข้อยสู่คู่สู่คนสู้ไปครับ ชีวิตของแต่ละคนก็ต้องดิ้นรนต่อสู้ ส่งกำลังใจให้กันและกันครับพี่น้อง สำหรับไทยสีเกดชาแนลก็ยังคงทำงานเช่นเก่าคือเดิม พาพี่น้องมาเบิ่งป่ากล้วยครับ บ่มีหยัง ช่วงนี้ป่ากล้วยกะถูกน้ำ หม่องบะ หม่องท่วมแหน่ หม่องบ่ท่วมแหน่ ได้รับผลผลิตไปกะหลายเติบอยู่ คนงานเพิ่นก็กินบ่หวาดบ่ไหวแล้วครับพี่น้อง แต่มีสิ่งหนึ่งที่สิพาพี่น้องนี่ไปเบิ่งมื้อนี้ครับ มากับดาราประจำช่องครับนี่ ตัวนี้คือเจ้าข้าวโพด โอ้ย เห็นดอกไม้สีเหลืองงามๆน้อยๆครับพี่น้องนี่ แต่บ่ได้พามาเบิ่งดอกไม้อย่างเดียวครับ ยังมีอิหยังที่พิเศษ อืม หม่องเฮ็ดการเฮ็ดงานครับ มีอะไรที่พิเศษ พุ้น เจ้าข้าวโพด โอ้ย ม่วนปานหยัง พู้น ความพิเศษอยู่หั่น นี่ แต่บ่ บ่ไปเบิ่งใกล้เด้อครับเด้อ แม่มันสิกัด เพราะว่าแม่มันอาจสิหวง จ๊ะเอ๋ นี่ไง พี่น้องเห็นบ่ หมาแม่ลูกอ่อนครับพี่น้อง ไปใกล้บ่ได้ครับ เพราะว่ามันเพิ่งมาอยู่ใหม่ แล้วก็บ่เกิดความคุ้นเคยกับมัน ก็ให้ได้แค่ส่อง แอบแอบครับ <laughs> เป็นสายแอบ ก็ยืนตากฝนเด้อครับพี่น้องนี่ ฝนโปรยปราย เพื่อเก็บบรรยากาศช่วงนี้ให้กับพี่น้องเนาะ แฟนคลับ เอฟ ซี ไทสีเกดได้เบิ่งได้แยง เป็นคลิปที่สองของมื้อนี้ครับ คลิปที่สองของมื้อนี้ที่ส่งไปให้มิตรหมอแคนแฟนหมอลำได้เบิ่งได้แยง ก็ถือว่าเป็น เป็นการเปิดหูเปิดตาในรูปแบบใหม่ครับ เพราะว่าช่องสร้างขึ้นมาเพื่อหยังครับ สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิง มีข้อคิด มีแนวคิด เป็นพลังบวกให้กันและกัน มีทั้งความบันเทิง มีทั้งความสุข มีทั้ง เอ่อ คติ เป็นพลังบวกให้กันและกันครับ สำหรับช่องไทสีเกด ชาแนล แต่ตอนนี้เป็นพลังบวกอีกเทื่อนึงก็คือ สิกลับเข้าหม่องห้องเฮ็ดงานละครับ ฝนตก กลับมาเข้าฮ่มแล้วครับพี่น้อง เนื่องจากฝนตกแฮง แล่นเกือบบ่ทันครับพี่น้อง ไปพาพี่น้องเบิ่งบรรยากาศป่ากล้วย พาไปเบิ่งบรรยากาศทับความเป็นธรรมชาติ แต่ธรรมชาติกลั่นแกล้ง ฝนตกมาแฮง แล่นเข้าฮ่มเกือบบ่ทัน กะดูแลสุขภาพครับ ในช่วงนี้คือว่าเป็นบรรยากาศเนาะ หรือว่าในห่วงพายุเข้า บ่ว่าพายุทางด้านสงคราม บ่ว่าพายุของความเป็นธรรมชาติ ที่ถาโถมเข้ามายังประเทศไทยของเฮา ก็เป็นกำลังใจให้สู่ผู้สู่คนนะครับเด้อ เป็นกำลังใจให้สู่ผู้สู่คน ที่ต้องต่อสู้ชีวิต ก็ถือว่า การดำเนินชีวิตของแต่ละคนก็ย่อมมีอุปสรรค ชีวิตของทุกคนมันบ่ได้ดำเนินด้วยกลีบกุหลาบเสมอไป ส่งกำลังใจให้ครับ บ่ว่าจะเป็น อ่า ผู้อยู่ตะเข็บชายแดนเนาะ ผู้เดือดร้อน ผู้อยู่แนวหน้าอย่างทหารกล้าของไทยก็ดี มื้อนี้หล้าน้อยอุ๋งอิ๋งครับ ย้อนเข้ามาส่งกำลังใจให้กับพี่น้องบุรีรัมย์ ศรีสะเกษ ก็ได้เดินทางสร้างภารกิจของเจ้าของต่อในเรื่องคายอ้อ ก็กำลังฉายอยู่ครับพี่น้อง บ่ได้หยุดฉายนะครับ ยังฉายทุกโรงภาพยนตร์ในทั่วประเทศ เป็นกำลังใจให้ครับ ขอบคุณพี่น้องป้องปายที่มาเบิ่งมาแยง อยู่ดีมีแฮงสู่ผู้สู่คน พ้อกันคลิปหน้า สบายดีครับผม